สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเข้าครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาย่างหมูกันนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเราต้องหมักหมูก่อนนะครับ หมักหมู นี่นี่ซอสแม่นี่ซอสยัง
ซอสน้ำอ้อย
ซอสน้ำอ้อย รสชาติมันจะออกอย่างไร
แบบบาน
หวานๆเค็มๆหน่อยกะ
ๆใช่ น่าจะมีน้ำอ้อยกับเกลือ
ใส่ไปเลยนะครับ ขมิ้นด้วยนะครับ ขมิ้น ใส่ขมิ้นลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ผงชูรสนิดหนึ่งนะครับ เราใส่เยอะนะครับ แล้วก็ใส่งาลงไปด้วย
มาไม่ควรฮะ
โกนหือเลย
หมักไว้สักกำ
หมักไว้สักแป๊บนะ
หอมหอมงาม
อืมหอมนะซอสนี่ก็หอม
แม่น ซอสนี่ก็หอม
ซอสซอสไทยใหญ่ ซอสไทยใหญ่ซอสคนจีน มีภาษาจีนด้วย นี่ครับ
จริง ภาษาจีนกับภาษาพม่า
ภาษาจีนกับภาษาพม่า
พอค่ะแบบนี้ก็พอค่ะ
พอละ
ใส่ซอสอย่างนั้น
พอละนี่แหละ
งานมันติดดีขนาดเนาะ
ไม่ พักไว้สักแป๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ นี่นะครับทุกคนก่อนที่เรารอหมูหมักนะครับ เรามาทอดลูกชิ้นกันดีกว่าครับ ซื้อลูกชิ้นมาด้วยนะครับ
ลูก ลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นหมู
เอ็น
หมู หมูล้วนมามีเอ็น
อืมอืม
ใส่ไปเลย
ทอดทีละน้อย
อืม
ผงจะได้เดียวเนี่ย
เจ็ดสิบ
ยังมาผก
ถูกที่ไหนครับ ที่นี่ที่ที่น้องเขาอยู่ข้างในก็ถูก เป็นโรงงานเลย นะ อยู่วัดนี่ได้กินบ่อยชิ้นทอดนี่ มาทอดอันนึง หนึ่งในไมโครเวฟอะ ห้ามซื้อมาเหอะ เริ่มพองละ
ทอดหมดเลยเหรอ
เก็บไป วันศุกร์ของไปแล้ว เราทอดหมด
กินเสียง
เสียงนี่เสียง มันเฟือง
อืม
เดี๋ยวหกโมงไม่ยังกิน เริ่มกรอบแล้วนะครับทุกคน เหลือง เหลืองแล้ว พอแล้วก็แดงก็ได้เมื่อกี้ มองนี่ก็พอแล้ว
น่ากินน่ากินเหลืองอ่อนๆ เนาะ แม่ไข่เนี่ย จับปุรีเลยเนี่ย
ทำหน่อย อีกหน่อยก็ได้ละ นี่นะครับทุกคน สุกแล้วนะครับ ลูกชิ้นทอดหอมมากเลยนะครับ ที่เหลือวันนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้านะครับ กินไหมมีนะ ไม่โฟกัส ได้ละ นี่นะครับทุกคนลูกชิ้นยมแล้วเมื่อกี้กรอบอยู่แต่ก็กรอบอยู่นะ นี่ครับน้ำจิ้มของเรา วันนี้เราไม่ได้ทำเองนะครับ เราไปซื้อมานะครับ เอามาใส่มะนาวเพิ่มนะครับ กินไหมมีนะ กินกระเจ้า กินไหม ห่อนขนาด รอสักแป๊บเนาะ น้องดูการ์ตูน เรามาลองชิมกันเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะเลย
นะ
อืม อร่อย ไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ขโมยสอมีนะ อืม นะครับทุกคน
ต่ำไปไหม ต่ำไปก่อน
น่าจะตามอยู่ เราจะมาย่างหมูกันเลยนะครับ นี่นะครับหมูของเรา
อย่างไรเต็มที่เลย อืม
โอเค
เจ๊มีร่างให้ก่อน
ครับ เตาย่างของเรานะครับ นะครับทุกคน <coughs> ย่างแบบใจเย็นๆนะครับ นะครับ แม่อันนี้แม่ทำอะไรครับ
แป้งนอน นอน
หน่อดอง
นอนไม่นอน ระหว่างรอย่างจีน
ระหว่างรอย่างกินนะครับ หน่อเยอะมากเลยนะครับ วันนี้หมวยเป็นเด็กดีนะ นั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ
เป็นบางวัน
เป็นบางวันนะ
บางเวลา
ทำมันนี่เสร็จแล้วแม่จะไปใส่ในไหน
อาศัยให้คดโคก
ใส่ในขวดโคก
ใช่ ไว้เป็นปีก็ได้นะคะ
ได้เป็นปีได้กะ
ได้ไม่ต้องใส่น้ำ
ไม่ต้องใส่น้ำใส่ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใส่อย่างเงี้ยแหละแห้งๆ
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลยกะ
บอ
ไม่ต้องใส่ หนอนนี่แม่เก็บมาที่ไหน
เก็บมาในสวน
เก็บมาในสวน นี่เขาเรียกว่าหนอยัง
เราไม่หวาน
หน่อไม้หวาน
ใช่
หน่อใหญ่มากเลยนะครับ ระหว่างรอหมูย่างนะครับ เรามา กินลูกชิ้นรอดีกว่านะครับ กินลูกชิ้นกับกระเทียม
ก็หมูย่างซุปก็อิ่มแล้วค่ะ
กินได้เรื่อยๆ
เสียดายเขาอ่ะ หงเยอะขนาด
เดี๋ยวก็กินนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็หิว ตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวก็มากินข้าวหาหมอ
ขนาดเมื่อเจ้าเมน อย่างนั้นเลย ยังไม่รู้เลยว่าลูกไปเอาโทรศัพท์เมนมาเลย เมนนึกว่าเป็นโทรศัพท์ของลูกอะ ที่ปอใหญ่อู้อะโทรมา
นี่นะครับเรามาดู พริกหมูของเราดูนิดหน่อย
ยำแห้งยำซุปไปกัน
มันเริ่มแห้งแล้ว นานแล้วเหรอนี่ไงแห้งแล้ว ติด
รอมันแห้งก่อนเถอะ
ได้แล้ว มันแห้งแล้ว
ให้ดังรู้มันจะบอก
ครับ รออีกสักครู่นะครับ ไฟก็จะบอด นี่นะครับทุกคนวิธีใส่ขวดนะครับ ใส่ขวดโค้กแบบนี้นะครับ
ใส่ทีละน้อย ถ้าจะ
ถ้าอยู่พม่านี่ใส่อย่างไรใส่ในไหน
ใส่นั่นกกแม่ก็ได้ กกไม้ ใส่ในโอ่งส่วนมากจะใส่โอ่ง
ใส่โอ่ง
ใช่
ไม้ไผ่นี่เอาใส่ไม่ได้กะ
หึ
ใส่ในไม้ไผ่ไม่ได้กะ
ว่า ใส่ในโอ่ง ใส่โอ่งไว้ใส่โอ่งแล้วมัดปิดผ้าแน่นๆ ถ้าใครจะเล่นแบบก็ได้เนอะ ไว้เป็น
ง่ายๆอะ
วิธีง่ายๆ ไว้เป็นปีก็ได้
ซับซับซับแล้วก็ใส่ ลาไว้
ใช่ ตอกแน่นๆ
ใส่ไว้แน่นๆ ทำเยอะๆกินได้เป็นปี ยิ่งไว้นานยิ่งส้มก็
ส้มเหมือนเดิมนั่นแหละ
ส้มเหมือนเดิมแต่มันไว้ได้นานบ่ได้
ไม่ได้นาน
ได้เยอะมากเลยนะครับทุกคน จะได้กี่ขวดเนี่ย
สามขวด
ประมาณสามขวด เอาไปทำตามได้นะครับ หมูก็สุกแล้วนะครับทุกคน สุกบ้างแล้วนะครับ เป็น บางชิ้นนะครับ เราจะมาลองชิมกันนะครับ นี่นะครับ ขยับตูดหน่อยสิมีนะ ขยับตูดหน่อย ตูดหน่อยเดียวเติมนะ
เอา มีดอันนี้โคมอย่ามาเอานี่มีกำลังฝนเมื่อกี้
นะมีดอันไหนคม อ่ะมีดอันน้อยนี่ก็อ่ะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งปาดเนื้อ เหมาะ สุกแล้ว สุกแล้ว นะครับ แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มเหมือนเดิม หอม หอมงา หอมงา หอมขมิ้น
มันจะเป็นต้องจิ้มก็อร่อยแล้วมั้ง
อืม มันจะเป็นน้ำจิ้ม หวานหวานนะ
พอใส่ซอสทำไง
ถนัด หั่นเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ถนัดนะครับ หั่น หั่นข้างเดียว กินเปล่าๆก็อร่อยละ อืม กินไหมไม่นะ กินก็เจ้า จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า อืม หากี่กำเยอะ อืม เหนียว
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยก็เจ้า อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยมันอร่อยหัวกินอย่างเดียว กราบตืดกราบตืด
โอ้
อ้ายกำใหญ่เกิน โอ้โหตกตกตก โอ้ไปไหนละจินตกหายละอ่ะเอาอันใหม่ จินมีนาตกหาย เอาไป เออ ตืดแห้งเกินอ่ะโน่ จินตกหายเลยอ่ะ
เข้าไปละ
<laughs> ครับ
เข้าไปในห้องละ
ไม่จำเป็นต้องจิ้มอร่อย มากินดู เป็นยังไง
อืมอร่อย อืม
น้องมีนาก็จะป้อน อร่อยเนี่ย
อร่อย
<laughs> อร่อยไหม
ไปขอปีนะ ที่หันก็เมื่อคืนอ่ะ
นะ
น้องมีนานะ
ห
อมไปหลุดนมนะหลุดนมแล้วก็อมไปว่ะ อมไปละแม่นึกว่ามันจะมาจุบแม่ว่ะที่ไหนได้มันจะมาใส่ปากแม่อมใส่ปากแม่อีว่ะ
อ่า
<laughs> จะมาป่นใส่ปากแม่ว่ะ
อมนมมันจากมาใส่ปากนี่
เออ เออ อร่อยไหมลูก อืม อร่อย
อ๋อ
อืม
ไม่อยากกินคนเดียวอยากกินกับเมย์เนี่ยกะ เกี่ยวคนละเอียดละเอียดนะ กินกำใหญ่อ่ะ เอาเอากำสองอันก่อนกะ อ๋อมีสองมือสองอันอี เป็นน้องสาวใครเนี่ย ไปละ ได้สองอันละไปละ นะครับ เราหั่นอีกแล้ว อร่อยดี จะเต็มขวดแล้วนะครับ
ต้องยัดให้มันแน่น
อร่อยไหม ขวดหนึ่งนี่นานเหมือนกันนะ
ๆนานแน่น แต่เยอะขนาดเลยนะนี่นะ ครอบครัวใหญ่กินได้เลยเนี่ย
กินได้เป็นสิบคนแล้วกันเนี่ย
อืม ถ้าอย่างเฮาเขานี่กลุ่มเป็นสามวันนั่นมั้ง <laughs> โน่
ห้ามเลยนะมีนะมีน่าจะช่วยกะ เมงเมทำใจ
ลิก ลิก
เมเทืองหนาไหนกะ
ลิกค่ะ อยากไปเล่นน้ำ
อ๋ออย่าไปล้างมือไหนกะ
แม่น
เพื่อนน่าจะไปล้างมือไหนกะอ๋อมันดวกขนาดรู้เนี่ย โอ้มือเปื้อนไหนกะ
หมอน้ำมันนั่นน่ะโล
ระวังนะ โอ้ล้างมือไหนกะ อืม
อ๋อ เบิ่งล้างมืออยู่
มีคนโทรมานะครับ คุณตาโทรมา งั้นผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ
ได้แล้วค่ะหนึ่งขวด
นี่ครับ ได้แล้วนะครับ หนึ่งขวด เยอะนะครับ